สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาแบ่งปันพระ บูชาทั่วไป องค์แรกครับเรามาดูหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ เป็นปางลีลาเม็ดขนุน นี่ครับ เดิมๆเลยครับสภาพครับวันนี้มีมาแบ่งปัน2องค์ นี่ครับ2องค์ครับ องค์ละ500 บาท สนใจก็ ติดต่อสอบถามได้เลยครับ องค์ต่อไปครับเป็น ขุนแผน ออกปี 18ครับวัดรัตนชัยวัดจีนอยุธยาครับ องค์นี้เอา สวยเดิมๆครับองค์นี้เอา 1,200 ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับ ครับผมองค์ต่อไปก็เป็น รูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังกระดานครับ ออกปี 55ครับ องค์นี้เปิดไว้บานละ550 บาทนะครับ ครับหนังไก่ครับ ครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อกวยครับปี 63ออกที่วัดโฆสิตาราม นี่ครับ เต็มเลยครับข้างหลังก็เป็น ตีโค้ด ปี 63นะครับ เป็นรูปหล่อทองเหลือง น่าบูชาครับ วันนี้มีมา2องค์ องค์ละ600 บาทครับ สนใจก็แอดไลน์เลยครับ องค์ต่อไปครับ รูปถ่าย ออกวัดดอนประดู่ครับปี 62นี่ครับ เอาไปเลี่ยมใช้ได้เลยครับ ใช้พุทธคุณ ข้างหลังเป็นจีวรครับ นี่ครับ มาพร้อม ตลับองค์นี้เอา300 บาทครับ ครับผม องค์ต่อไป เป็นพระศิวลีครับรุ่นแรงครู ครับใช้แทนกันได้ครับหลวงพ่อกวยดีทุกรุ่นครับ นี่ครับมาดูชัดๆเลยครับ นี่ครับเป็นพระศิวลีโชคลาภครับ ข้างหลังเป็น พิมพ์ว่าวัดโฆสิตารามแล้วก็ ต่อโค้ดตัวเลขครับ นี่ครับเป็นสังกระจายข้างหลัง สวยครับคมชัดครับน่าศึกษาน่าบูชาครับ หลวงพ่อกวยดีทุกรุ่นครับผม นี่ครับสนใจก็องค์นี้เปิดไว้500 บาทครับ ต่อไป เป็น รุ่นรวมใจศิษย์ครับ นี่ครับเป็น กระไหลทอง ออกปี 64ครับ นี่กลายทอง ด้านหลังเป็นหนุมานครับ ปี64ครับ ประกันแท้ครับ องค์นี้ครับ เปิดไว้ 1,800 บาทครับ พร้อมกองเดิมครับ พร้อมกองเดิม นี่ครับ แล้วก็มีเสริมอีก นิดนึงครับ เป็นรุ่นพยัคฆ์แสนล้านหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับ นี่ครับพยัคฆ์แสนล้านวัดห้วยด้วน องค์นี้เปิดไว้ 500 บาทครับ นี่ แบ่งปันกันเลยครับวันนี้ สนใจรายการไหนก็ add ไลน์เข้ามาถามได้เลยนะครับ นี่ครับตาม ID ไลน์ด้านบนนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม